ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี แฟนเพจแฟนช่อง มหาเฮงพาม่วน สาวเจี๊ยบพาเฮง แล้วก็ทางเพจ Facebook เจี๊ยบ165 Channel มาแล้วพี่น้อง แจ้งข่าวดีนะคะ คลิปนี้ ปู่578เด้อพี่น้องเด้อหลายท่านหลายคนก็รอติดตามอยู่แอดมินเจี๊ยบเจ้าคือนั่นส่งข่าวดีแท้ปู่กลับวัดไปเพิ่นว่าปู่เป็นจังไดแน่เนาะค่ะเนาะ มาแล้วผู้ใดที่ติดตามแนวทาง ปู่578เด้อพี่น้องเด้อ ปู่ไล่มา บอกแล้วแจ้งข่าวแล้วกลับวัดแล้วฝันดีแล้ว นะ แต่ว่าคลิปนี้นะ คลิปนี้ ให้แนวทาง ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อนะเป็นแนวทางเย็นเย็นนี้ ผู้ใดที่ติดตามที่ถามหา แอดมินเจี๊ยบจะว่าไปตามแนวทาง ปู่578บ่เพิ่นก็โทรเข้ามาถามอยู่ FC สายบุญเพิ่นก็ได้เพิ่นก็รอฟังข่าวอยู่ ปู่เป็นจังไดแน่กลับวัดไปกลับแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะคะกลับวัดแล้ว แอดมินก็เพิ่งทราบคือกัน นะปู่ไล่มาบอกแล้ว ถึงวัดแล้วว่าซั่นว่า กราบสาธุสาธุนำกันเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นข่าวดีเด้อค่ะเด้อนะ กะ สำหรับแนวทางของรัฐบาลไทยเดี๋ยวแอดมินจะพาไป ตาม ไป หาปู่เพิ่นละพี่น้องแต่ว่าคลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาปู่ฝากตอนมาให้ FC แฟนเพจแฟนช่องแล้วผู้ใดที่เคยติดตามเนาะเพิ่นก็อยากได้ยินเสียงปู่ เพิ่นเคยฟังเพิ่นบ่เคยเห็นหน้าดอกแต่ว่าเพิ่นฟังเสียงเพิ่นก็อยากฟัง แอดมินก็เข้าใจอยู่นะ ก็เข้าใจ FC สายบุญเฮา สุผู้สุคนและพี่น้องติดตามไปนำกันเป็นกำลังใจให้กัน ปู่เพิ่นก็คิดฮอดFC แฟนเพจแฟนช่องเฮาคือกันก็เลยฝากแนวทางมาให้ปู่ว่า เพื่อมีโชคมีหมานำกันเนาะค่ะเนาะอ่ะนะคะมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาลาวปู่578หายไปหลายรอบแล้วปู่ส่งมาให้แล้ว ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะพี่น้องเนาะเป็นบรรยากาศ ช่วง เที่ยงของวันนี้ก็วันพุธแล้วนะคะวันพุธที่11 ตุลาคม 2566 แนวทางลาวพัฒนาของปู่578นะคะ เขียนก่อนพี่น้องปู่เพิ่งไล่มาให้ เป็นจังไดแน่พี่น้องพากันฝันดีแน่บ่ นะ จะออกพรรษาเลยเด้พี่น้อง พากันฝันดีได้บ่โทรหาแอดมินเจี๊ยบได้ผู้ใดโอ้ฝันได้คักได้แอดเจี๊ยบเอ้ยว่าซั่น นะคะ เดี๋ยวนะแอดจะเขียนให้เพราะว่าผู้เพิ่งไล่มากพี่น้อง วันนี้ก็วันพุธที่11นะพี่น้องเนาะ วันพุธที่11สักครู่นะ วันพุธที่11ปากกา และ เดี๋ยวก็จะไม่เห็นไม่ยังหรอกพี่น้อง <laughs> อ่ะนะ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กับผู้ที่เพิ่นให้แนวทางกับทางช่องพร้อมนะพี่น้องนะคะ แอดก็กราบขอบพระคุณมากๆสำหรับทุกๆไลค์ทุกๆแชร์ดาวทุกๆดวงทางเพจ Facebook นะคะสนับสนุนทีมงานมหาเฮงนะคะเสื้อ499 บาทวาดใส่ไปแล้วบ่ได้ซักพี่น้อง <laughs> นะ499 บาททักแชทแอดไลน์เข้ามา <laughs> อันนี้ปู่578ที่ วันพุธเนาะพุธที่11เอาคลิปนี้แอดมินเจี๊ยบสิพามาตามแนวทาง ลาวพัฒนาลาวปู่578ด้วยค่ะเด้อ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชม มีเข้ามีหลุดผู้ใดที่แอดมินเจี๊ยบปูกลับวัดแล้วก็จะตามปูดอกว่าสันกะพิจารณาเมืองเอานะคะเนาะ ถือว่าเป็นข่าวดี เอา เปิดมึงแป๊บนึงก่อนพี่น้อง <laughs> วันนี้แดดแรงมากด้านนอกนะ มีแดดถือว่าแห้งอยู่ หลังฝน โปรยปลายออกไป นะคะ มาแล้ว อ่ะนะวันพุธ บนบวกล่างวิ่งลูดพี่น้อง หาใครรอเลขวิ่งของปู่ นะ ใดรอชุดใดกับพิจารณาเอานะใครที่ตามของใครกับพิจารณาเมือง นะคะ แต่ว่าคลิปนี้เป็น ปู่578นะ ตัววิ่งนะคะพี่น้อง FC ตัววิ่ง4 กับ 8ได้พี่น้องเด้อ เอาเดี๋ยวจะว่าไ่เห็นเนาะ นะดูดีๆพี่น้อง FC คลิปนี้เราจะมาตามแนวทาง เย็นนี้มีเฮ ปู่578นะคะ นี่เห็นบ่4 กับ 8ตัวเดียวนะคะ ผู้ใดที่ติดตามตัวเดียวของปู่มี4กับมี8นะ จับคู่นี้ ปู่จับมาให้4คู่4หางแล้วก็กันเบิ้ลอีก3หางนะ มีคู่เบิ้ลมาด้วยนะคู่เบิ้ลเข้ามา3หางเอาเมืองแนวทางน้ำกันนะจับคู่ออกมาพี่น้อง โอ้12 13 12 13 03 02เบิ้ล88พี่น้อง มาพอ88วันพุธที่ผ่านมา00เนาะ800ผู้ใดมักโอ้ยว่ามันมาดูแอดมินเจี๊ยบ ไปมักตะเลขชุดเบิ้ลนี่นะจะงบหน่อยเอากับพิจารณาเอา88นะ44 22เป็นรวมทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 7หางแต่ว่ามีเลขเว้นทั้ง3หางนะพี่น้องเนาะเอาเห็นว่าพี่น้องนี่นะคะแนวทางลาวพัฒนาปู่578นะคะแนวทางของวันพุธที่11ตุลาคม2566จับคู่12 13 03 02 88 44นี่88 44 22เอาเห็นว่าพี่น้อง ของปู่578ฝากตอน FC แฟนเพจแฟนช่อง ช่วงสายๆใกล้จะเที่ยงแล้วผู้ใดได้ยังกินแน่ เอาค่ะเนาะกะ ใครที่ติดตามอยู่ก็ ให้เฮงๆปังๆให้เฮงๆรวยๆก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะพี่น้องเนาะ ปูก็ไล่มากแต่สอบคุณแล้วพี่น้องเพิ่งว่างก็เลยเอาทำคลิปให้ FC เขาเนี่ยผู้ใดหลายท่านหลายคนเพิ่นก็ถามหาอยู่แอดมินเจี๊ยบ ค่ะนี่แหละมาแล้วพี่น้องนะสำหรับแนวทาง แต่ว่าง่ายๆ12 13 03 02 02 03นะของปูกับแม่นอยู่พี่น้องตัวเลขเพิ่นบ่หลายดอกอันนี้ก็มีกันเบิ้ลขึ้นมาอีก3หาง กันเบิ้ลก็88 44 22ผู้ใดที่จะตามเลขเบิ้ล ไปก็เอาได้ดอกไปเอาแต่ชุดเบิ้ลมาสั่นว่าเอาแนวทาง นะแคปภาพแต่ท้ายคลิปแล้วใครที่ยังไม่เห็นนะคะ ใครที่ยังไม่เห็น พิจารณาเมืองออกพี่น้อง นะ พิจารณาดูเอา นี่เป็นแนวทางของปู่578ฝากให้ FC แฟนเพจแฟนช่องเฮา ใครเห็นคลิปนี้ก็ให้เฮงๆให้ปังๆนะ ชัดว่าพี่น้อง12 13 03 02 88 44 22เขียนให้ตัวบักใหญ่เลย นะ เอา จ้ะ ขอบพระคุณหลายๆสำหรับการติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง สำหรับคลิปนี้ขอให้เฮงปังรวยนะคะสวัสดีค่ะ